จุ๋มอุทุมพร เผยคำพูดสุดท้าย อาต้อย เศรษฐา พ่อคนที่สองในชีวิตก่อนลาโลก ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวศิรฉายา เมื่อวงการบันเทิงสิ้นนักแสดงอาวุโส อาต้อย เศรษฐา เสียชีวิตแล้วด้วยโรคมะเร็งปอด โดย อาต้อย เศรษฐา นั้นเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้องประจำปีพุทธศักราช 2554 พิธีกรนักแสดงอดีตนักร้องนำวง The Impossible และอดีตประธานมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงอาวุโสในขณะที่ทางเพจดังต่างๆ และคนในวงการบันเทิงต่างก็ออกมาแสดงความเสียใจกันอย่างมากมาย และในเวลาต่อมาลูกสาวอย่าง อีฟ พุทธิดา ก็ได้เผยระบุข้อความว่า ขอกราบขอบพระคุณทุกข้อความไว้อาลัยพ่อต้อย เศรษฐาศิรฉายา และขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เราทุกคนในครอบครัวนะคะ ขออภัยมานะ ที่นี้หากไม่สามารถรับโทรศัพท์หรือหากติดต่อลำบากในช่วงนี้และขออนุญาตแจ้งกำหนดการดังนี้ค่ะ ต้องบอกว่าล่าสุดทางด้าน จุ๋มอุทุมพร นักแสดงชื่อดังนั้นก็ได้เผยคำพูดสุดท้าย อาต้อย เศรษฐา พ่อคนที่สองในชีวิตก่อนลาโลก โดย จุ๋มอุทุมพร ก็ได้เผยระบุข้อความว่า กราบลาพี่ชายที่รักที่สุดพี่ต้อยเศรษฐาศิรฉายา พี่ต้อยเป็นเหมือนพ่อคนที่สองและเป็นทั้งครูผู้ให้วิชาในการเป็นพิธีกรที่เก่งและแกร่งจะยืนหนึ่งให้ได้ในวงการต้องทำอย่างไรพี่ต้อยสอนน้องคนนี้มากมายด้วยความมีเมตตาและกรุณา ให้กำลังใจและใจดีกับน้องคนนี้เสมอแฮชแท็กพี่ต้อยแฮชแท็กขอให้พี่ต้อยของน้องจงไปสู่ภพภูมิที่ดี ขอเป็นพี่น้องกันอีกทุกขาติไปนะคะคุยกันครั้งสุดท้ายพี่บอกว่าคิดถึงแต่พี่เหนื่อยจัง หลับให้สบายไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะคะจะรักและคิดถึงพี่ต้อยเสมอค่ะแฮชแท็กเศรษฐาศิรฉายา